ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ได้มีมติรับทราบในการจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ 100 ปี การประกาศใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และประธานกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ เห็นสมควรสนับสนุนให้จัดกิจกรรม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่องและกว้างขวางธงไตรรงค์ธำรงไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกนามโรงเรียน และผู้พระราชทานธงไตรรงค์ให้เป็นธงชาติไทย โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมธำรงไทย ประจำปี 2562 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยได้มอบหมายให้ฝ่ายกิจการนักเรียน ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จัดกิจกรรมขึ้น
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยหรือชาติไทย ซึ่งมีความหมายแสดงถึงสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมทั้งความเป็นเอกราช อธิปไตยของชาติ ธงชาติจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ ต้องได้รับความเคารพอย่างสูง และยังมีความสำคัญ ได้ดำเนินโครงการจัดกิจกรรม
ครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครู ครูนาฏศิลป์โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ขอเชิญทุกท่านรับ
และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ เนื่องจากจักรเนี่ยเป็น